ผักขะแยงเป็นผักที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และมีสรรพคุณทางยาอีกมากมาย แต่หลายคนปลูกผักขะแยงบ่ได้กินแล้วก็บ่รอดแล้วก็บ่ใหญ่บ่เจริญเติบโต สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่สุผู้สุคนสำหรับผู้ที่มีใจรักในการอยากปลูกผักขะแยงกินหรือว่าชอบกินผักขะแยงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ลำไพสิมาให้แนวทางการปลูกผักขะแยงจ้าพี่น้อง แล้วก็การรักษาการดูแล ปลูกแบบใดชำแบบใดรักษาดูแลแบบใดให้ผักขะแยงอยู่นำเฮาได้ฮอด ตลอดมุมแล้งมุมปี ผักขะแยงถือว่าเขาเป็นผักที่ว่ามีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เด้อจ้าพี่น้องเนาะ มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์คนอีสานสิมักหลายจ้าพี่น้องมักหลายเอาใส่อ่อมกบอ่อมหอยอ่อมปูอ่อมปลาแซ่บหลายหรือว่าจะกินสดก็ได้จ้าพี่น้องใส่แกงหน่อไม้แบบนี้เนาะ สำหรับอ่า เอฟ ซี ที่เคยสั่งนำแม่ลำไพไปกะหลายคนคือกันบางคนก็ไปปลูกแล้วกะเออ งามได้ซื้อได้ขายแต่บางคนก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้ มื้อนี้แม่ลำไพมาย้อนคลิปอีกจ้าพี่น้องคือย้อน อ่าย้อนทำคลิปให้อีกเนาะสำหรับมือใหม่ที่ ยังบ่ทันได้เห็นคลิปเก่าหรือว่า อยากได้ เพิ่มเติมอีกมื้อนี้แม่ลำไพสิมาเพิ่มเติมให้ในการปลูกการรักษาการดูแลและสำหรับคนที่บ่อยากใส่ปุ๋ยเคมีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ลำไพเคยนำเสนอเคยทำคลิปให้พี่น้องอ่าในคลิปก่อนแม่ลำไพก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมีแต่มันก็บ่ได้มีผลอีหยังมากมายดอกจ้าปุ๋ยเคมีมันก็เป็นเป็นอ่าเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชเนาะที่เฮาหาให้เขาบ่ได้ หาอาหารให้เขาครบบ่ได้เดี๋ยวแม่ลำไพสิให้เบิ่งถ้าเขาเป็นแบบนี้ได้อจ้าพี่น้องนี่ถ้าพี่น้องไปปลูกแล้วเขาเป็นแบบนี้ นี่ก็คือเขาขาดสารอาหารเด้อจ้าพี่น้องนี่ ซึ่งแม่ลำไพก็บ่ได้มาเติมให้เป็นเดือนกว่าแล้วจ้าพี่น้องนี่ ถ้าเป็นแบบนี้บ่ต้องตกใจจ้าพี่น้องนี่นี่นี่คือลักษณะเขาขาดสารอาหารเด้อจ้าพี่น้องเขาจะเป็นเหลืองๆแบบนี้นี่จะเป็นยอดขาวๆเหลืองๆแบบนี้นี่คือเขาขาดสารอาหารแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่เขาบ่อวเขาบ่อวบ นี่คือเขาขาดสารอาหารพี่น้องบ่ต้องไปตกใจเขาบ่ได้เป็นอีหยังจ้าพี่น้อง ถ้าเขาเป็นแบบนี้ ถ้าใส่เคมีก็คือเติมปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าแต่อย่าไปใส่สูตรอื่นจ้ะพี่น้องแม่ลำไพแนะนำไม่ได้ว่าสูตรผสม หลายๆ สีหลายๆอ่าสูตรนั้นสีมาผสม สูตรผสม แม่ลำไพบ่แนะนำให้ใส่ถ้ามีสูตรของปุ๋ยยูเรียมาผสมแม่ลำไพแนะนำว่าบ่ให้ใส่มันจะเฮ็ดให้น้ำร้อนแล้วจะเฮ็ดให้ผัก เหลืองแบบนี้คือกันแต่ว่าบ่ได้อยู่แค่นี้คือเหลืองไปเรื่อยเหลืองไปเรื่อยแล้วก็ตุยไปในที่สุดเปื่อยตาย นี่คือถ้าใส่สูตรอื่นมาใส่หรือว่าใส่ปุ๋ยยูเรียได้จ้ะพี่น้อง แม่ลำไพแนะนำให้ใส่แค่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรสิบหกก็ได้จ้ะพี่น้องและกับปุ๋ย เอ บี แค่นั้น และ อีกตัวหนึ่งที่ถ้าพี่น้องคือบ่ต้องการอยากจะใส่อ่าเคมีเนาะก็คือใส่ตัวนี้เดี๋ยวแม่ลำไพจะพาเฮ็ดจ้ะพี่น้องจะพาเฮ็ดว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบใด อ่าคือในบ่อนี่แม่ลำไพปลูกใส่กระถางก่อนเด้จ้ะพี่น้องนี่อยู่ในนี่มีสองกระถางเด้จ้ะพี่น้องนี่สองกระถางกระถางซ้ำนี่ล่ะ นี่ สองกระถางพี่น้องอาจจะบ่เชื่อเนาะเดี๋ยวแม่ลำไพจะยกให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพจะยกให้เบิ่งว่า อันนี้แม่ลำไพตัดตลอดจ้ะพี่น้องตัดอยู่เรื่อยๆตัดอยู่ตลอดทั้งตัดส่งให้ลูกค้าเป็นกิโลถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักแม่ลำไพเข้ามาได้จ้ะพี่น้องแม่ลำไพตัดเป็นส่งเป็นกิโลให้ อ่าให้ลูกค้าตัดอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้องตัดอยู่เรื่อยๆอยู่นี่จะมีสองกระถางเองจ้ะพี่น้องนี่สองกระถางเดี๋ยวแม่ลำไพจะยกให้เบิ่งเด้อ อันนี้เขาเฟื่อยออกมาได้จ้ะพี่น้องนี่นี่ตัวนี้เขาจะเฟื่อยออกมาจากกระถางนี่นี่ นี่ นี่ พุ่นกระถางจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเฟื่อยออกมาได้จ้ะพี่น้องนี่ นี่เพิ่นจะเฟื่อยออกมาแล้วเพิ่นก็จะเป็นรากแบบนี้นี่เห็นบ่ อันนี้เฟื่อยเฟื่อยออกมาจากกระถางจ้ะพี่น้อง นี่กระถางจ้ะพี่น้องนี่ นี่คือกระถางเดียวจ้ะพี่น้องนี่นี่ เขาสามารถเฟื่อยออกมาเต็มเต็มบ่อแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องนี่เต็มบ่อแบบนี้เลย นี่ วิธีปลูก กะง่ายๆจ้ะพี่น้องวิธีปลูก ให้ใส่ดินสำหรับมือใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับมือใหม่แม่ลำไพแนะนำว่าดินนี่ดินทรายก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องอย่าเอาดินที่ปรุงเอาหนาดินธรรมดาดินที่จืดๆแล้ว หรือว่า เป็นดินทรายก็ได้จ้ะพี่น้องเป็นดินทรายก็ได้ หรือว่าเป็นดินทรายจ้ะพี่น้องเป็นดินทรายจะง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เนาะ เพราะว่าบ่ต้องการให้ดินเข้มจ้ะพี่น้องถ้าดินเข้มเพิ่นจะบ่ติดเด้อ เพิ่นจะเปื่อยไปเลยอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแม่ลำไพแนะนำให้ใส่ดินทรายก็ได้ แล้วก็เป็นดินที่จืดดินบ่ต้องปรุงนาดินธรรมดาเอาแต่ดินอย่างเดียวจ้าบ่เอาแกบได้อจ้าพี่น้องเอาแต่ดินอย่างเดียว และต้นพันธุ์เฮาก็จะตัดมาแบบนี้เองจ้าพี่น้องนี่ ต้นพันธุ์แม่แม่ลำไพก็สิตัดมาแบบนี้เลย ตัดมาแบบนี้ จุ่มๆแบบนี้เลยจ้าพี่น้องนี่เอาเงาใหญ่ๆแบบนี้เลยเด้อ นี่ เงาใหญ่ๆมาแบบนี้เลย ปลูกง่ายๆจ้าพี่น้องปลูกง่ายๆ แค่นี้จ้ะ แค่นี้แล้วเฮ็ดจังไดต่อไปก็คือเอาไว้ในน้ำเลยจ้ะพี่น้อง นี่ แบบนี้แล้วก็เอาลงไว้ในน้ำเลย นี่เดี๋ยวแม่ลำไพจะฝากไว้บ่อนี่ก่อน บ่อนี่แม่ลำไพเพิ่งเฮ็ดยังบ่โดน เอาลงบ่อน้ำเลยจ้ะพี่น้องนี่เอาลงแช่น้ำไว้แบบนี้เลยนี่คือวิธีปลูกที่ง่ายที่สุดสำหรับผักกะแยงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าอย่าเอาไว้บนบกจ้ะพี่น้องเพราะว่าผักขะแยงเขาเป็นผักที่ชอบน้ำถ้าเฮาเอาลงไว้ในน้ำแบบนี้เขาจะติดเร็วถึงจะเหี่ยวก็บ่เหี่ยวหลายจ้ะพี่น้องแค่สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อเขาก็ติดแล้วก็ สามารถเดินราก ต่อไปได้แล้วอันนี้แม่ลำไพบ่ทันมาให้น้ำไอ้ให้ปุ๋ยแต่งแต่ แต่งแต่มื้อสอนวิธีเฮ็ดบ่ทันได้ให้หยังจักเที่ยจ้ะพี่น้อง ข้าไปเฮ็ดแนวอื่นอยู่เพิ่นอยู่ เฮ็ดง่ายๆแบบนี้จ้าสำหรับวิธีชำแบบนี้จะติดง่ายจะติดเร็วสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้อ่าต้นพันธุ์จากแม่ลำไพไปก็เฮ็ดแบบนี้วิธีเดียวกันแบบนี้ ถ้าย่านบ่ติดก็คือใส่ดินทรายเด้อจ้าพี่น้องใส่ดินทรายดินหยังก็ได้ทรายที่อ่ามาเฮ็ดก่อสร้างหรือว่าทรายธรรมดาเฮาก็ได้ หรือว่าจะเป็นใส่เป็นดินแบบนี้ดินธรรมดานาดินธรรมดาแบบนี้แต่ดินที่จืดๆดินที่บ่ปรุงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แม่ลำไพก็ปลูกแบบนี้ผักกะแยงเขาเป็นผักที่ชอบน้ำจ้าพี่น้องต้องเอาไว้ในน้ำตลอดเวลา ให้เฮ็ดบ่อให้เฮ็ดบ่อไว้แบบนี้เอาไว้น้ำบ่อหยังก็ได้ให้เอาลงไว้บ่อแบบนี้ และสำหรับปุ๋ยที่ใส่ก็คือใส่ปุ๋ยอ่าสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสูตรสิบหกก็ได้จ้ะพี่น้อง ประมาณบ่อซ้ำนี้ บ่อซ้ำนี้ก็ประมาณ หนึ่งกำมือจ้ะพี่น้องโรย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 อ้อมอ้อมรอบข้าง ลงโรยลงในน้ำนี่เลยจ้ะพี่น้องนี่รอบข้างนี่ หรือว่าถ้าผู้ใดสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ตัวนี้แทน ใส่ตัวนี้แทนเด้อจ้ะพี่น้อง ขี้ควาย อุปกรณ์ก็สิมีนี่ ผ้ามุ้งเก่าจ้ะพี่น้อง ผ้ามุ้ง ง่ายๆจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ ใส่ประมาณนี้ ประมาณนี้ได้จ้ะพี่น้องประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็สิมียางแบบนี้ แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง แค่นี้ ใส่แค่นี้จ้ะสำหรับขี้ควายขี้งัวก็ได้จ้ะถ้ามีขี้ควายขี้งัวก็ได้แต่ว่าบ่บ่แนะนำให้ใส่ขี้ไก่เพราะว่าขี้ไก่เพิ่นเข้มถ้าโดนน้ำนี่ติผักเปื่อยตายเบิดจ้ะพี่น้องขี้ไก่ใส่บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาลงไว้แบบนี้เนาะเอาไว้ตามมุม เอาไว้ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนั่นก็ได้หรือว่าจะใส่จะใส่สามถึงสี่อันประมาณนี้ก็ได้จ้ะพี่น้องนี่เอาไว้แบบนี้ นี่เอาลงแช่น้ำไว้แบบนี้เลยนี่ เอาไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง เอาไว้แบบนี้ ใส่ตามมุมนี้มุมนั้นสำหรับปลูกผักกระแยงแล้วก็ดูแลผักกระแยงอยู่ได้ตลอดทั้งปีเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเฮ็ดบ่อแบบนี้ อยู่ได้ตลอดทั้งปีบ่อหยังก็ได้ใส่ในอ่างปูนบ่อปูนหรือว่าจะใส่กล่องโฟมก็ได้คือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้แค่สองกระถางเองจ้ะพี่น้องนี่ตัดขายตลอดทั้งปีตัดแล้วก็โป่งตัดแล้วก็โป่งยิ่งตัดเท่าใดเขาก็ยิ่งโป่งงอกงามจ้ะพี่น้องนี่พ่อตัดแล้ว เดี๋ยวแม่ลำไพจะตัดให้ เอฟ ซี แล้วเพราะว่าเพิ่นสั่งมาแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้จะไปส่งให้เพิ่นแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่ามือใหม่คงสิปลูกผักกระแยงเป็นเรื่องง่ายๆแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแม่ลำไพว่ามันเฮ็ดบ่ยากจ้ะพี่น้อง ผักกะแยงนี่ง่ายที่สุดแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็เพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี มือใหม่ปลูกผักกะแยงได้แบบง่ายๆถ้าบ่เข้าใจอีหยังจังใดหรือว่ามีปัญหาหยังกะ จังคอยอ่า คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแม่ลำไพก็ได้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวแม่ลำไพจะ อ่า ตอบปัญหาให้สำหรับถ้ามันเกิดปัญหาแบบใดแบบหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเด้อหรือว่าบ่เข้าใจหยังก็จังคอยทักถามแม่ลำไพเข้ามาหรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์ก็ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์แม่ลำไพเข้ามาก็ได้จ้าพี่น้องสำหรับ ไอ ดี ไลน์แม่ลำไพก็ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ทักไลน์มาหาแม่ลำไพก็ได้จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ